เห็นเขาแต่งก็อยากจะแต่งบ้างอยากได้ซองอยากได้ซอง เมื่อคืนนี้คุณผู้ชมใครที่ต้องขอบอกใครที่ดูประกาศนะผลของ The Star ต้องได้ดูอยู่แล้วสิเพราะสี่ทุ่มครึ่งทุกคนต้องดูเกิดมาคุย ดังนั้นก่อนหน้านั้นทุกคนต้องดู The Star ถูกไหมฮะเมื่อวานนี้ The Star แปด ครับคุณผู้ชมหลายๆคนถึงกับช็อกไปตามๆกันกับคนที่ไม่ได้ไปต่อที่หลายคน บอกไว้ว่าเธออาจจะอยู่ถึงรอบสองคนสุดท้ายด้วยซ้ำดูภาพนี้ครับ
ยินดีด้วยครับคุณได้ไปต่อครับ นั่นหมายความว่าสต๊อปนะครับคือผู้ที่ไม่ได้ไปต่อในสัปดาห์นี้นะครับ ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
ใครที่ได้มีโอกาสเห็นภาพนี้ก็ช็อกไปตามๆกันไม่คิดว่าน้องสต๊อปเนี่ยจะไม่ได้ปล่อยไม่ได้ไปต่อกับเขานะครับเพราะว่าคะแนนกลางสัปดาห์มาเป็นอันดับที่หนึ่งเลยเช้าวันนี้ขอต้อนรับนะครับ สต๊อป The Star แปด ครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ เสียดายแทนจังเลยเมื่อวานนี้พี่ดูแล้วพี่แบบเป็นครั้งแรกจริงๆนะต้องบอกต้องบอกสต๊อปว่าดูแล้วแบบทำไมทำไมเพราะว่าคนเชียร์สต๊อปเยอะมาก ตกใจไหมตอนนั้นตกใจเลยไหมตกใจไหม
ค่ะก็ตอนนั้นจริงๆก็แบบรู้สึกตกใจว่าเอ้ยเร็วนะเร็วเหมือนกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ
ครับ เออ
ตาเราแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือแต่มีคนพูดกันเยอะมากนะครับว่า ชื่อมันไม่เป็นมงคลคือเมื่อวานนี้ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยใช่ไหมเขาแซวกันเยอะมากเพราะชื่อสต๊อปใช่ไหมไม่น่าจะชื่อโกนะอ่าประมาณนี้รู้รู้สึกยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างกับคำแซว
อืม ก็ คือก็หนูที่จริงหนูก็ เคยไปดูดวงเหมือนกันค่ะเพราะว่าชอบชอบเรื่องแบบนี้ก็ไปดูดวงแต่เขาก็บอกว่ามันไม่ไม่ได้มีผลมากค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าอยู่ที่คนคิด
ครับ เออเขาว่าไงบ้างอ่ะ เออ ครับ
ถ้าคิดในแง่บวกมันจะมันก็บวกคือแบบเราอาจจะไป stop ที่ใจหลายๆคนที่แบบเขาก็มีพูดกันบ้างค่ะแบบว่า stop ที่แบบว่าให้คนมาหยุดชอบที่เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เมื่อวานนี้นะครับบอกว่ามีหลายๆคนในโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับหรือว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยได้โพสต์ข้อความมากมายคุณผู้ชมเกี่ยวกับความรู้สึกหลังจากที่เขาประกาศผลว่าสต๊อปไม่ได้ไปต่อมาดูกันว่ามีใครนะโพสต์ข้อความอะไรกันบ้างดีกว่านะครับเมื่อคืนนี้นะฮะมาดูกันที่คนแรกกันดีกว่ารู้สึกจะเป็นแก้ม The Star นะครับแก้ม The Star โพสต์ว่าสต๊อปเอ่อสต๊อปของเจ๊ใช่ไหมไม่เป็นไรนะลูกหนูเก่งเลยแล้วก็แซ่บมากนะฮะการไม่ได้ไปต่อไม่ได้หมายความว่าเส้นทางนี้จะจบลงมันเพิ่งเริ่มต้นสู้ๆหนูเก่งมากนะครับนอกจากแก้มแล้วยังมีรู้สึกจะเป็นโอปอลปนิสราใช่ไหมครับ รู้สึกจะทวีตเมื่อวานนี้ว่าเฮ้ยเฮ้ย don't stop ไม่ไม่ ดีใจมากที่มีโอปอลเป็นแฟนคลับคุณ
ชอบมากค่ะหนูชอบพี่โปปอมาก
เออนะนอกจากนั้นพี่ของคุณ
เนี่ย
นะต้น เอ เอฟ แชมป์ เอ เอฟ นะครับ บอกว่าเสียใจที่สุดในชีวิตเสียดายที่ช่วยอะไรน้องไปไม่ได้มากกว่านี้ได้มีโอกาสเจอกับพี่ต้นแล้วใช่ไหม
เจอแล้วค่ะ
พี่ต้นว่าไงบ้าง
โอ้ยกลับไปแบบกอดน้ำตาไหลเลย
เออ
<laughs> ก็พี่โตบอกว่าไม่เป็นไรคือ มันแค่ตรงนี้แต่ว่าเดี๋ยวออกไปเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญยิ่งกว่าอีกนะแบบมันต้องเริ่มเข้าสู่วงการแล้วต้องทำงานต้องทำอะไรเงี้ยเขาแบบเป็นกำลังใจให้
เขาเขาเป็นกำลังใจที่ดีมากสำหรับคุณ
ที่ดีมากๆค่ะ
นะคือหลายๆคนพูดเนี่ยบอกบอกว่าเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยต้นเองเนี่ยก็มีแฟนคลับเยอะมากและได้ข่าวแฟนคลับก็โหวตให้กับสต๊อปเยอะเหมือนกันทุกคนก็เลยต่างช็อกกันว่าเฮ้ยทำไม โหวตกันขนาดนี้แล้วทำไมไม่ได้ไปต่อต้องขอบอกจริงๆว่ากับ The Star แปด นี้อะไร ก็เกิดขึ้นได้นะครับมีอะไรไหมครับที่เราได้มีโอกาสทำเวทีในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วเรารู้สึกว่าโอ้มันยังทำไม่เต็มที่อ่ะมีไหม
ก็ส่วนใหญ่หนูจะเป็นคนที่ชอบร้องเพลงแล้วถ้าขึ้นเวทีจะสั่นมากค่ะเวลาซ้อมจะไม่ค่อยเป็นค่ะมันจะตื่นเต้นแล้วกังวลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ่า เออ
แล้วก็เหมือนว่าสิ่งที่อยากทำใช่ไหมคะ
ครับ
ก็แบบอยากร้องเพลงของพี่แก้ม
ได้มีโอกาสอย่าง
ยังไม่มีเลยค่ะ
เอ่อ สักนิดหนึ่งนะผมจะบอกว่าสต๊อปนี่เป็นผู้หญิงที่พอออกเมื่อวานเนี่ยทุกคนช็อกคุณผู้ชมเพราะว่าเสียงเธอดีมากชอบเพลงไหนของแก้มเดอะสตาร์มากที่สุดครับ
ชอบเพลงความผูกพันซื้อความรักไม่ได้ของเพลงแรกของพี่แก้ม
อ่ะขอสักท่อนหนึ่งแล้วกันในเช้าวันนี้เชื่อว่าแฟนคลับนะของ สต๊อป หรือว่า The Star แปด คงอยากจะฟังแน่นอนนะหนึ่งสองสาม
เธอได้สอนให้รู้ว่า ว่าความผูกพัน มันซื้อความรักไม่ได้ ไม่ใช่คนที่ฝัน ผูกพันแค่ไหน คงยังไม่ใช่ ผิดที่ใจ หวังได้ความรักเธอ
Yeah. โอ้ยเสียดายมากทำไมไม่โหวตกันเมื่อคืนนี้เสียดายเสียดายจริงๆนะครับจะบอกอะไรให้รู้ไหมจริงแล้วเนี่ยผมจะบอกให้เลยว่าเหตุผลที่ซอฟอาจจะไม่ได้ไปต่อเพราะซอฟไม่ได้เลือกร้องเพลงนี้มีอยู่เพลงนี้ที่ควรจะร้องมากแต่คนอื่นแย่งไปร้องเพลงนี้ครับคุณผู้ชมมาดูภาพนี้กัน นี่ แน
อะ
่ เพลงอะไรเอ่ย
กระแซะกระแซะใช่ไหมคะ
กระแสใช่ไหมเอกกี้คุณผู้ชมโอ้โห ดูเอกกี้สิโอ้โหเป็นที่พูดถึงกันเยอะมาก
โอ้
นะครับรู้สึกว่าอาทิตย์หน้าเอกกี้จะผ่าตัดแล้วนะครับเอ่อจะจะเฉาะอย่างเรียบร้อยแล้วก็เปลี่ยนเพศไปเลยร้อยเปอร์เซ็นต์โทษทีนะเอกเอกเป็นคนน่ารักมากเขารู้สึกจะมีความสุขมากในการเต้นกับเฟอร์นะฮะเมื่อเสาร์ที่ผ่านมาเจอตัวจริงพี่เอกกี้เป็นไงบ้าง
พี่เขาฮามากค่ะแล้ว
เออ
ชวนคุยตลอดเวลาคือทำให้รู้สึกไม่เหงาเลยค่ะ
นะถือว่าเป็นสีสันของงาน
ใช่ใช่ สีสันมาก
ในช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมครับให้ซับปากหน่อยนิดนึงดีกว่านะสำหรับแฟนๆที่บ่นเรามาโดยตลอดเลยสองสามสัปดาห์ที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะก็รู้สึกดีใจมากๆนะคะที่ออกมาแล้วมีคนชื่นชอบกับด้วยด้วยหลายๆอย่างที่เป็นเกี่ยวกับสต๊อปก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะ ตื่นเต้นมากคือ
มือเดี๋ยวต้องจับมือที่คุณผู้ชมนี่
สั้น
นี่มือยังเย็นอยู่เลยคุณผู้ชมใจใจเย็นใจ
ค่ะ เอ
ใจเย็นนะครับใจเย็นนะ
้ย
อ่ะต่อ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 
ก็ก็ ที่ผ่านมาถือว่าสต๊อปก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วนะคะถึงไม่ได้ไปต่อก็อยากจะสานฝันในเรื่องของการเป็นนักร้องแล้วก็อยากเป็นดาราด้วยได้แสดงละครก็อยากให้ทุกคนติดตามผลงานสต๊อปต่อๆไปนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ อ่าละครับขอบคุณมากนะครับ สต๊อป The Star แปด ครับคุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่า Stop เอ่อเรียกได้ว่าถ้าเกิด Exact หรือพี่บอยไม่ได้ปั้นแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จัดการให้
เอ้
ส่งมาทางนี้เลยพี่บอยนะครับส่งมาทางนี้เลยดีกว่าไม่ได้ไปต่อกับ
ย
The Star แปด ก็ดีเพราะวันศุกร์นี้คุณจะได้ไปร่วมงานเกิด Award ครั้งที่หนึ่งดีไหม
โอ้
ดีไหม มาเป็นเกียรติให้กับพี่หน่อยว่าพี่อยากเห็นหน้าสต๊อปในงานนี้เหลือเกินนะครับคุณผู้ชมครับพูดถึงงานนี้เมื่อวานนี้เราออกอากาศไปแล้วเกี่ยวกับรูปแบบของงานเกิดอวอร์ดที่จะเกิดขึ้นในวันศุกร์นี้มีคนอยากจะไปเยอะมากแต่ต้องขอบอกว่าบัตรไม่มีนะครับบัตรเกลี้ยงหมดเรียบร้อยแล้วนะฮะแต่จะเหลือแค่สามใบเท่านั้นและสามใบที่ว่าคือสามที่นะครับคุณผู้ชมซึ่งต้องขอบอกว่าถ้าหากว่าคุณอยากไปร่วมงานนี้ไม่ใช่ว่าไปแบบปกตินะฮะคุณจะได้มีโอกาสเดินพรมทองด้วยในงานนี้
อ่า โอ้ยสีโปรด
สีโปรดเลยใช่ไหมเราจะ make over คุณเลยสต๊อปไม่ใช่สต๊อปสิผู้โชคดีทางบ้าน
สีโปรด ค่ะ
หัวจรดเท้าจะมีทีมงานแปลงโฉมให้กับคุณให้คุณเดินบนพรมแดงกระทบไหล่กับนิชิคุณนะฮะพอดีพรมทองกระทบไหล่นิชิคุณแล้วก็มีนัดเดทยาย่ามีสต๊อปโอ้ยมากมายหลายคนด้วยกันนะครับสิ่งที่คุณจะต้องทำนะครับคุณผู้ชมแค่ส่งคลิปวิดีโอแนะนำตัวบอกเหตุผลที่อยากจะมานะครับพร้อมจัดแต่งทรงผมของคุณเองตัดจัดแต่งเป็นทรงอะไรก็ได้เหมือนนั่งหน้ากระจกเคยไหม
อ๋อ
เออใช่ไหม
จัดเต็มอะไรอย่างเงี้ยเลย
อ่าถ่ายคลิปของตัวคุณเองนะครับเราจะคัดเลือกคลิปวิดีโอที่เรียกได้ว่าเป็นตัวของตัวเองมากที่สุดและจะมีแค่ผู้โชคดีทั้งสามคนนะฮะเมื่อถ่ายคลิปเสร็จแล้วอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมอีเมลมาหาเราที่เช้าดูวู้ดดี้ at gmail dot com เพราะเราจะเลือกผู้โชคดีทั้งหมดสามคนในสัปในสัปดาห์นี้นะฮะหมดเขตวันที่ยี่สิบแปดมีนาคมนี้เท่านั้นนะครับและมาดูกันดีกว่าว่าใครจะเกิดในงานวันพฤหัสบดีนี้เดี๋ยวเราจะประกาศนะครับ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งดีกว่านะฮะส่งคลิปของคุณมาได้ที่อีเมลนี้เช้าดู วู้ดดี้ at gmail dot com ต้องขอขอบพระคุณเทรสเม่ด้วยนะครับที่สนับสนุนการ make over ในครั้งนี้นะครับเดี๋ยวไปไหนต่อฮะ
ค่ะเดี๋ยวไป
เดี๋ยวไปไหนต่อจ้ะ
รายการแฉแต่เช้าค่ะ
โอเคเอาไปหาพี่มดดำเหรอ
ใช่ค่ะ
เตรียมรับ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 เตรียมรับอะไรนะ เตรียมใจไว้ให้ดีนะครับมดดำนะครับ
เอ๊ยยังไง
เพราะมดดำอาจจะกินคุณได้นะครับพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นนะขอบพระคุณมากอีกครั้งขอเสียงปรบมือให้กับ Stop the Star ด้วยครับ ช่วงหน้าคุณผู้ชมห้ามพลาดเลยครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาพูดคุยกับคริสโตเฟอร์ไรท์เพื่อนของผมคนนี้ต้องขอบอกว่าเป็นคุณครูสอนภาษาอังกฤษขวัญใจคนไทย เขาจะมาเล่าเรื่องราวสนุกๆแล้วครับ ที่เป็นแรงบันดาลใจทำให้เขาจัดเดี่ยวไมโครโฟนครั้งล่าสุด จะเป็นเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวช่วงหน้าเราได้รู้กันแน่นอนนะครับแปดโมงเช้ากับอีก สิบสอง นาทีครับ